ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอริค เทน ฮากมองบวกผีได้1แต้มที่ดี เราเจอกับ2เกมเยือนที่ยากเมื่อคุณนำหน้าและโดนตีเสมอมันไม่ควรเกิดขึ้นเรามีโอกาสได้ประตูที่2มันน่าผิดหวังที่ไม่ชนะหากเป็นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเราจะชนะนายดัชกล่าว ขณะเดียวกันเทนฮากระบุถึงการไม่ส่งอาหมัดลงสนามเป็นตัวจริงว่า4ตัวรุกในเกมเยือนทั่วยุโรปจะมากไปและมาซาอุยเล่นเป็นฟูลแบ็กได้เช่นกันเขามีบทบาทกับประตูคุณสามารถถอยให้เขาลงต่ำได้อันโตนี่ซ้อมได้ดีอาหมัดก็เช่นกันเฟเนบาเช่เป็นสโมสรที่ดีและมีแฟนที่ดีรวมทั้งนักเตะที่ดีมันเป็นผลลัพธ์ที่ดีเราควรเก็บบอลในครึ่งแรกให้ดีกว่านี้เราควรยิงประตูให้ได้มากกว่านี้แต่บอกตามตรงว่าพวกเขาสร้างโอกาสได้ดีพวกเขาสร้างปัญหาให้เราพวกเขาเป็นทีมที่ดีที่มีผู้จัดการทีมที่ดีมันไม่ใช่หนึ่งแต้มที่แย่แม้เราต้องการชนะทุกนัด อังเดร โอนาน่าในทวารทีมแมนยูแสดงความผิดหวังที่ทีมไม่อาจเก็บชัยชนะเหนือเฟเนบาเช่ได้จากการบุกมาเสมอ 1-1 ในเกมยูโรปาลีกเนื่องจากผีแดงเล่นได้ดีกว่าทีมเจ้าบ้านมันน่าผิดหวังสำหรับผมแฟนบอลและสโมสรในฐานะนักเตะยูไนเต็ดคุณต้องพยายามคว้าชัยชนะซึ่งเราพยายามทำในวันนี้อย่างน้อยเราก็ไม่แพ้แน่นอนว่าเราไม่แฮปปี้แต่เราต้องเดินหน้าต่อในทวารทีมชาติแคเมรูนเอ่ยเรา control เกมได้ดีขึ้นในครึ่งหลังบางครั้งฟุตบอลไม่อาจคาดเดาอะไรได้ทั้งนั้นเราต้องแสดงถึงบุคลิกภาพหลังจากพวกเขาได้ประตูเราเป็นทีมที่ดีกว่า ต่อจังหวะเซฟลูกโค้ง 1-1 2 หนติดกันจากยูเซฟเอนเนเซรีโอนาน่าเอ่ยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชัยชนะของทีมเป็นเรื่องดีเสมอที่เซฟแบบนั้นได้แต่เราคือแมนเต็ดดังนั้นผลลัพธ์จึงน่าผิดหวัง มูรินโญ่ชูโอนาน่าเซฟผีแซะเปาเก่งสุดในโลกมูรินโญ่ยืนยันว่าเฟเนบาเช่สมควรเอาชนะทีมเก่าของตัวเองได้แม้คริสเตียนเอริกเซนจะยิงให้ผีแดงนำก่อนเนื่องจากทีมของเขาเป็นฝ่ายบุกได้ดีกว่าโดยทีมเยือนต้องอาศัยโอนาน่ารักษาสกอร์เสมอหลังจากยูเซฟเอเนเซรีโขกให้ทีมดังของลีกเติร์กทวงสกอร์คืนได้ เราเล่นกับทีมที่มีระดับเหนือกว่าเราพรีเมียร์ลีกมีคุณภาพความเร็วและทุกอย่างนักเตะของผมเล่นได้อย่างน่าทึ่งเราต้องใช้เซนเตอร์ฮาฟเล่นเป็นแบ็คขวาและแบ็คขวาเล่นเป็นแบ็คซ้ายเรามีปัญหาสารพัดที่บ้าบอแต่ฟอร์มของเราดีเยี่ยมและผมไม่อาจขออะไรจากทีมของผมได้มากกว่านี้กุนซือโปรตุเกสเอ่ยมันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแมนเต็ดได้ประตูจากสถานการณ์ที่เรารู้ว่าพวกเขาจะได้ประตูเพราะความเร็วของปีกของพวกเขาและการเติมขึ้นมาของกองกลางซึ่งเรารู้ว่าจะทำร้ายเราได้ โอนาน่าเซฟได้เหลือเชื่อ2หนซ้อนในทวารของผมแทบไม่ต้องเซฟเลยแต่โอนาน่าเซฟได้เหลือเชื่อ2หนใน10วินาทีเขาเป็นนักเตะคนสำคัญสำหรับผลลัพธ์นี้เขาไม่ได้เซฟ20ครั้งแต่เขาเซฟ2ครั้งที่เหลือเชื่อผมรู้ว่าสื่ออังกฤษจะบอกว่าแมนยูไนเต็ดเล่นได้ไม่ดีผมคิดว่ามันแฟร์ดีที่จะบอกว่าเรามีเกมที่ยอดเยี่ยมและเราเหนือกว่าพวกเขามันเป็นผลลัพธ์ที่ดีของแมนยูไนเต็ดต่อการโดนผู้ตัดสินไล่ออกมูรินโญ่เอ่ยว่าเขาบอกกับผมถึงบางอย่างที่น่าทึ่งเขาบอกผมในเวลาเดียวกันว่าเขาสามารถเห็น action ในกรอบเขตโทษและปฏิกิริยาของผมที่ข้างสนามตาหนึ่งของเขามองถึงสถานการณ์ที่น่าจะเป็นลูกโทษแต่อีกตาของเขามองมาที่ซุ้มม้านั่งและเห็นปฏิกิริยาของผมด้วยเหตุนี้เขาจึงเป็นผู้ตัดสินที่เก่งที่สุดในโลก เอริค เทน ฮากพอใจกับผลงานของมาเนล อูการ์เต้พร้อมเชื่อว่าแข้งอุรุกวัยโชว์ฟอร์มดีที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมยูโรปาลีกที่เสมอกับเฟเนบาเช่ อูการ์เต้มีส่วนสำคัญอย่างมากในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งจังหวะการเข้าสกัดแย่งบอลจากเฟร็ดและจังหวะบล็อกลูกยิงของดูซานทาดิต เทนฮากเชื่อว่าแข้งจอมโหดรายนี้เริ่มปรับตัวเข้ากับทีมได้แล้วหลังจากย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาอยู่กับทีมด้วยค่าตัว50ล้านปอนด์ในวัน deadline ใช่แล้วผมคิดอย่างนั้นเขาต้องปรับตัวเข้ากับทีมและมันต้องใช้เวลาบทบาทนี้สำคัญมากสำหรับทุกทีมตำแหน่งนี้ถือเป็นตำแหน่งสำคัญและเขาต้องเรียนรู้วิธีการเล่นของเราและคุณเรียนรู้ได้จากการเล่นเท่านั้นเทนฮากกล่าวคุณเห็นได้ว่าเขาเรียนรู้ได้ดีเขาพัฒนาขึ้นและผมก็พอใจกับผลงานของเขาในวันนี้ ฮากรีฟมองฮอยลุนสำรองเพราะห่วงเกมลีกโอเว่นฮากรีฟอดีตกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าที่เอริค เทนฮากให้ลาสมุสฮอยลุนเป็นตัวสำรองในเกมกับเฟเนบาเช่ศึกยูโรปาลีกเป็นเพราะห่วงเกมสุดสัปดาห์นี้ที่ทีมจะเจอกับเวสต์แฮม กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กเป็นตัวสำรองในเกมที่ตุรกีที่ผลการแข่งขันจบลงด้วยผลเสมอกัน 1-1 ฮอยลุนถูกส่งลงเล่นในนาทีที่ 55 ของเกมแทนที่โจชัวเซิร์กซีโดยทางสโคพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทาง TNT Sport ว่าฉันคิดว่าถ้าฮอยลุนและกาซิมิโร่ลงเล่นคืนนี้พวกเขาคงสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก ฉันรู้ว่ามีเกมรออยู่แต่เอริค เทนฮากจำเป็นต้องชนะในตอนนี้ดังนั้นเขาควรส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามขณะที่ทางฮากริฟมองว่าสาเหตุที่เทนฮากไม่ใช้งานเป็นตัวจริงเพราะห่วงเกมสุดสัปดาห์นี้ที่ต้องไปเยือนขุนค้อนโดยกล่าวว่าฉันคิดว่าฉันเห็นด้วย เทนฮากกังวลเกี่ยวกับฮอยลุนและจำนวนนาทีที่ลงเล่นเขารู้ว่าเขาต้องการฮอยลุนในเกมกับเวสต์แฮมสุดสัปดาห์นี้ เป็นฉันคงส่งกาซิมิโร่ลงสนามแน่นอนว่าอูกาเต้เล่นได้ดีมากเขาทำได้ดีแต่เกมรุกของยูไนเต็ดไม่ได้แสดงอะไรออกมามากมายนักสุดท้ายแล้วมันเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมฉันไม่คิดว่ายูไนเต็ดจะคาดหวังไปที่นั่นและคว้าชัยชนะออกมาเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นของทีมแต่3แต้มหลังจากผ่านไป3เกมนั้นไม่ดีพออย่างแน่นอน ผีรอลุ้นอาการอันโตนี่ซอแวลเดี้ยงหนักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องรอประเมินอาการบาดเจ็บของอันโตนี่ปีกบราซิเลียนที่เดี้ยงจากเกมยุโรปอันโตนี่ถูกเปลี่ยนตัวลงสำรองแทนมาคัส แรชฟอร์ดในนาทีที่ 73 ทว่าได้รับบาดเจ็บจนถูกหามออกจากสนามและเปลี่ยนตัวในนาทีที่ 89 โดยมีอามาดิเยโลลงไปแทนในเกมยูโรปาลีกที่บุกเสมอเฟเนบาเช่ 1-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังจบเกมอันโตนี่ต้องสวมรองเท้าป้องกันการกระแทกพร้อมใช้ไม้ค้ำยันช่วยเดินระหว่างเดินทางกลับโรงแรมที่พักก่อนบินกลับอังกฤษ แมนฯ ยูไนเต็ดเตรียมตรวจเช็คอาการของปีกชาวบราซิเลียนอย่างละเอียดอีกครั้งเมื่อกลับถึงอังกฤษแต่จากอาการหลังจบเกมค่อนข้างน่าเป็นห่วงไม่น้อย สำหรับฤดูกาลนี้ดาวเตะวัย 24 ปีเพิ่งลงสนามไปเพียง 5 นัดที่เป็นตัวจริงนัดเดียวในบอลถ้วยลีกครับซึ่งทำประตูได้ด้วย สโคงง ETS แจงเหตุใช้มาซาอุยกลางรุกเอริค เทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้แจงก่อนแข่งพวกเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ส่งนูแซมาซาอุยลงตำแหน่งกลางรุกในเกมบุกเสมอเฟเนบาเช่ 1-1 ขณะที่พอสโคตำนานสโมสรแสดงความสับสน วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาปีแสดงออกสตาร์ทใช้มาซาอุยฟูลแบ็กอาชีพยืนตำแหน่งกองกลางตัวรุกซึ่งเทนฮากสัมภาษณ์ก่อนทีมลงสนามชี้แจงเหตุผล เรามีผู้เล่นบางคนบาดเจ็บและบรูโน่ติดโทษแบนดังนั้นวันนี้เราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นายใหญ่ชาวดัตช์เริ่มกล่าวนอกจากนี้มีบางคนที่ต้องเตรียมเจอเวสต์แฮมในเวลาอันสั้นเราจึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงเราให้ไมนูกับเอริกเซนยืนมิดฟิลด์คู่กลาง เราใช้มาซูอุยในตำแหน่งหมายเลข10เรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยอาแจ็คและมีบางครั้งที่เขาสามารถเล่นตรงนั้น มาซูอุยเล่นฟูลแบ็กและในระบบของเราเขาได้ขึ้นมาเล่นในพื้นที่ฮาล์ฟสเปซดังนั้นเขาสามารถทำงานนี้ได้เราสามารถเปลี่ยนแปลงตามรูปเกมได้เช่นกันบางทีเราอาจปรับมาซาอุยไปเล่นตำแหน่งอื่นหากจำเป็นเพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นเกมรุกหรือเพิ่มตัวรับอย่างกาซิเมโร่ อย่างไรก็ตามแท็กติกของเทนฮากยังไม่สามารถช่วยทีมปลดล็อกชัยชนะในยูโรปาลีกถึงแม้เอริกเซนยิงนำนาทีที่ 15 แต่ต้นครึ่งหลังโดนเฟเนบาเช่ตีเสมอ ทั้งการตัดสินใจและการให้เหตุผลของเทนฮากทำให้ผมสับสนผมคิดว่าคริสเตียนเอริกเซนสมบูรณ์แบบกับบทบาทนั้นอยู่แล้วสโคแสดงทัศนะ ผมไม่คิดว่ามาซาอุยคือผู้เล่นหมายเลข10ผมหวังว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่เทนฮากต้องการให้ทำได้ดีกว่าผม ผมไม่รู้ว่าทำไมเทนฮากกำลังคิดถึงเกมวันอาทิตย์ตอนนี้เขาต้องชนะไว้ก่อนก่อนแข่งนัดนี้ยูไนเต็ดจมอันดับ 25 ยูโรปาลีกนั่นถือเป็นโซนตกชั้น ไม่ธรรมดาโรบินสันทึ่งโอนาน่าโชว์เซฟ 2 จังหวะซ้อนพอโรบินสันอดีตผู้รักษาประตูชาวอังกฤษกล่าวชมอองเดโอนาน่าในทวารแมนยูไนเต็ดที่โชว์ช็อตเซฟแบบน่าทึ่งได้ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกนัดที่ปีศาจแดงออกไปเสมอกับเฟเนบาเช่ 1-1 นัดดังกล่าวมีจังหวะหนึ่งที่ยูเซฟเอเนซิรีได้มงในกรอบเขตโทษซึ่งโอนาน่าล้มตัวปัดบอลได้ก่อนที่หลังจากนั้นดูซานทาดิตจะเปิดให้เอเนซิรีได้โขกจ่อๆอีกรอบแต่มือกาวชาวแคเมรูนก็บินปัดข้ามคานได้อีก ช็อตเซฟ2จังหวะซ้อนของอองเดโอนาน่ามันยอดเยี่ยมมากๆผู้รักษาประตูอย่างเราทำแบบนั้นกันในการซ้อมการเซฟแล้วลุกขึ้นมาเซฟต่อทันทีนะเราทำแบบนั้นในการซ้อมกันบ่อยๆแต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการเรียกสภาพความฟิตเท่านั้นมันเป็นเรื่องยากมากๆที่เราจะทำการเซฟแบบนั้นในเกมการแข่งขันจริงๆการมีความสามารถในการเซฟ2จังหวะซ้อนแบบนั้นได้ถือเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆโรบินสันระบุ เทนฮากคิดอะไรแมนยูเจ้าเฟเนบาเช่แบบแฟนผีอึ้งตั้งแต่เริ่มจนจบขอขอบคุณบทความจากบอบู นัดที่3ของแมนยูในศึกยูโรปาลีกก็ยังคงไม่ชนะใครในเมื่อบุกไปทำได้แค่เสมอกับเฟเนบาเช่ 1-1 และต่อไปคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกหลังแมนยูเจ้าเฟเนบาเช่ 1. เอริค เทนฮากกุนซือแมนยูเรียกเสียงฮือฮาก่อนเกมโดยการจับฟูลแบ็กอย่างนุแซมมาซาอุยขึ้นไปเล่นเป็นหน้าต่ำแทนบรูโน่แฟร์นันด์ที่ติดโทษแบนทั้งที่มีทางเลือกอื่นอีกมากมาย เช่นเอาโจชัวเซิร์กซีมาเล่นเป็นหมายเลข10ก็ได้หรือจะให้คริสเตียนเอริกเซนมาเล่นในตำแหน่งนั้นก็ไม่น่าเกลียดกุนซือแมนยูให้เหตุผลว่าไอ้อุ๋ยเคยสวมบทบาทนี้ที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโอเคว่าไงก็ว่าตามกัน 2. สิ่งที่เห็นคือไม่มีประโยชน์อะไรในตำแหน่งนั้นเลยมิเท่านั้นยังเหมือนเสียผู้เล่นไปเปล่าๆถึง2คนเพราะหัวหอกอย่างอาจารย์ดูก็ไม่มีประโยชน์อะไรเช่นกันนั่นคือเหตุผลบอกว่าทำไมเกมของแมนยูถึงเป็นรองเจ้าถิ่นตั้งแต่เริ่มต้น 3. วิธีการเล่นของพลพรรคปีศาจแดงก็โคตรบันเทิงเริงอารมณ์ดีนักแล พวกเขาพยายามเซตบอลในแดนแต่ขึ้นมาได้ไม่เกินครึ่งสนามก็ต้องวนกลับไปใหม่เมื่อต่อบอลขึ้นมาใหม่ก็ต้องส่งคืนกลับไปที่ผู้รักษาประตูเหมือนเดิมก่อนจะสาดยาวขึ้นมาข้างหน้าแบบไร้ทิศทางแล้วก็เสียบอลจนต้องกลับไปตั้งรับใหม่ 4. รูปเกมห่วยแตกปัญหามันเกิดจากอะไรใครๆก็มองเห็นเต็มตาแทนที่จะรีบแก้ไขให้มันกระเตื้องขึ้นบ้างผู้เป็นกุนซือกลับปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นเรียนตามตรงไม่รู้ว่าจะด่าอะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้บูอะไรของมึงจังหวะขึ้นนำ1-0โจชัวเซิร์กซีเป็นคนแอสซิสต์ให้คริสเตียนเอริกเซนตะบันนะโวยไม่ให้เครดิตกันหน่อยเหรอ ขอเรียนเด็กผีประเภทโลกสวยและบ้าสถิตินะครับว่าจังหวะนั้นคุณป้าผมก็น่าจะแอสซิสต์ได้มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยเกมไม่ค่อยดีแล้วไอ้ที่ยังนำนั่นเพราะอองเดโอนาน่ามันช่วยเอาไว้ต่างหากแต่จบครึ่งแรกแล้วก็ยังดื้อดึงไม่ยอมแก้ไข เริ่มครึ่งหลังได้ไม่ถึง5นาทีก็เลยถูกตีเสมอเห็นไหมล่ะคุณ 5. ถ้าไม่เสียประตูก็คงจะหน้ามืดตามัวต่อไปหลังถูกตีเสมอถึงส่งกาเซมิโร่ลงมาช่วยตรงกลางพลางขยับคริสเตียนเอริกเซนไปเล่นเป็นเบอร์10แล้วถอยนุแซมาสวีกลับมาเป็นแบ็คเหมือนเดิมส่วนอาจารย์ดูถูกถอดออกเพื่อให้ลาสมุทฮอยลุนลงมาแทนนับแต่นั้นแมนเต็ดก็ครองบอลได้มากขึ้นและบุกได้มากขึ้นอาการดีขึ้นเพราะเหมือนมีผู้เล่น11ตัวเท่ากัน หลายเรื่องที่พ่อไม่เข้าใจตุ้มเช่นจัดตัวแปลกๆเล่นเกมรุกเป็นแต่ไม่กล้าเล่นเน้นคืนหลังกระทั่งนาทีสุดท้ายของช่วงทดเจ็บแมนเต็ดได้ฟรีคิกแทนที่จะทิ้งบอมเข้าไปลุ้นฟรีในเขตโทษกลับส่งคืนหลังซะอย่างนั้นบิดามึงเสียชีวิต หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ